วิธีเปิดดีลสินค้าดิจิตอล ขั้นตอนที่ หนึ่ง กดเปิดดีลและใส่ชื่อดีลให้น่าดึงดูดตามแบบของคุณ ขั้นตอนที่ สอง เลือกประเภทสินค้า กดเลือกสินค้าดิจิตอล ขั้นตอนที่ สาม ใส่ชื่อสินค้าที่คุณต้องการขาย ใส่รูป วิดีโอ และรายละเอียดของสินค้า ขั้นตอนที่ สี่ หากสินค้าของคุณมีหลายประเภท สามารถกำหนดสเปคสินค้าของคุณได้ รวมถึงสามารถกำหนดราคาและสต็อกสินค้าของคุณได้ ขั้นตอนที่ ห้า ใส่จำนวนคำสั่งซื้อต่อคน และตั้งค่าวันที่ที่สามารถใช้ได้ ขั้นตอนที่ หก ใส่ข้อความสำหรับผู้ซื้อ e-voucher ขั้นตอนที่ เจ็ด ใส่เนื้อหาดีล ออกแบบคอนเทนต์ เพื่อสร้าง sales page ของคุณ ขั้นตอนที่ แปด กำหนดระยะเวลาเปิดขายสินค้าได้ที่ตั้งเวลาเปิดดีล ขั้นตอนที่ เก้า ตั้งค่าโปรโมชั่นและส่วนลด ขั้นตอนที่ สิบ ตั้งค่าตัวแทน กำหนดค่าเงินปัน และตัวแทนของคุณ ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด ตั้งค่าอื่นๆ ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับดีลของคุณ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อย กดเปิดดีลได้เลย เมื่อเปิดดีลสำเร็จ แชร์ดีลของคุณได้ทันที